คลิปนี้จะมารีวิวชุดแต่ง Suzuki Celerio ลิ้นซิ่ง Nspeed และสเกิร์ตข้าง สั่งซื้อมาติดตั้งเอง ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับ เป็น Channel YouTube ที่จะมารีวิวรถยนต์ Suzuki Celerio เป็นรีวิวจากคนใช้จริงครับ ผมจะลงคลิปทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกเป็นทั้งหมด คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ สำหรับใครที่ใช้รถยนต์ Suzuki Celerio นะครับแล้วกำลังมองหาชุดแต่งสวยๆ สักชุดนะครับราคาเบาๆนะครับเอามาใช้กับรถยนต์ Suzuki Celerio ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับชุดแต่ง Nspeed นะครับจากร้าน Nspeed นะครับอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากทางเพจร้านนะครับทาง Lazada นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมติด จากคลิปก่อนทุกคนก็จะเห็นว่าผมติดลิ้นยางซามูไรนะครับเดี๋ยวผมจะถอดลิ้นยางซามูไรอันเก่าออกก่อนนะครับก็เป็นลิ้นยางสเกิร์ตนั่นแหละแล้วก็จะมาติด เป็นชิ้นงานลิ้นซิ่งเป็นตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์นะครับเป็นงาน หล่อขึ้นมาตรงรุ่นเลยนะครับของ Suzuki Celerio นะเป็นงานไฟเบอร์นะครับก็งานไฟเบอร์เนี่ยมันก็จะเป็นมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับก็สามารถติดตั้งไม่ทำให้ไม่หนักนะก็คือไม่กินน้ำมันมากแล้วก็รูปทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับส่วนสเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะเป็นงานพลาสติก ABS ถึงจะเบาแต่ว่าก็มีความแข็งแรงนะครับ มันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมันติดไว้แบบเพื่อให้ดูรูปทรงโฉบเฉี่ยวเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะฮะลิ้นยางซามูไรนะครับตัวนี้นะครับ รถใครที่เป็นเดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีลิ้นยางตรงนี้นะครับก็สามารถติดตั้งได้เลยเดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นกาวนะผมแปะกาวไว้แล้วก็ยิงน็อตไปด้วยนะครับหลังจากถอดออกหมดเรียบร้อยนะครับ เราลองสเกิร์ตมาทาบดูนะครับว่ามันเข้ารูปเข้ารอยไหมนะครับ ผมก็ลองดูแล้วนะครับมันอาจจะ ทำงานยากหน่อยนะเวลาติดตั้งสเกิร์ตคนเดียวเนี่ยเพราะว่ามันต้องช่วยกันจับสองฝั่งนะครับปกติผมทำงานคนเดียวอยู่แล้วไง มันอาจจะยากหน่อยผมก็เลยคิดว่า ถ้าใครจะทำเองเนี่ยผมจะแนะนำว่าต้องถอดกันชนออกมาทำดีกว่าถ้าทำคนเดียวนะครับเพราะว่ากันชนเนี่ยก็ถอดไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะ ผมทำวิธีการถอดกันชนไว้แล้วนะครับ Suzuki Celerio เนี่ยวิธีการถอดกันชนก็ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ EP อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับผมทำวิธีการถอดแบบ ละเอียดละเอียดเลยนะครับถอดน็อตตัวไหนบ้างถอดอะไรบ้างนะครับยังไง นะครับก็เข้าไปดูในช่องได้นะครับกดเข้าไปในช่องเลยนะครับแล้วก็ไปดูคลิป วันนี้ผมก็เลยจะถอดแบบไวๆแล้วกันนะครับเพื่อที่จะคลิปจะได้ไม่ยืดยาวนะครับ เดี๋ยวจะถอดกันชนออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราถอดกันชนออกมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยถอดง่ายไหมครับไม่ยากนะกันชนของ Suzuki Celerio ถอดน็อตไม่กี่ตัวเองนะครับพอถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะเราเอากันชนนะฮะหรือว่าตัวลิ้นซิ่งเนี่ยมาลองทาบดูนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการจะติดนะครับพอเราติดไปแล้วเนี่ยเราลองดูว่า มันจะติดปัญหาอะไรไหมนะครับมันเข้ารูปเข้ารอยไหมนะครับเท่าที่ผมลองดูเนี่ยมันจะ เข้ารอยเข้ารูปดีนะแต่ว่ามันก็จะมีแบบขืนๆด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันต้องมีเทคนิคในการติดตั้งนะครับคือถ้าเป็นช่างเนี่ยก็จะติดตั้ง ได้ก็รู้นะครับวิธีการติดตั้งจะไม่ยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่เคยทำมาก่อนแล้วคิดว่าแบบว่าจะติดง่ายๆเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับต้องแนะนำว่าให้ช่างที่ร้านติดดีกว่านะครับร้านอยู่ไม่ไกลนะครับที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือมีสาขาตรงไหนบ้างไม่รู้นะครับเดี๋ยว ลองเข้าไปสอบถามในเพจร้านดูได้นะครับส่วนผมอยู่ไกลไงผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชรผมเลยติดตั้งเองนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยผมจะใช้เทปกาว 3M แปะก่อนด้วยนะครับเพื่อที่ทำการยึดให้มันแน่นอีกชั้นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นแค่เทปกาวมันไม่อยู่แน่นอนนะครับต้องใช้น็อตหรือว่าสกรูผมใช้สกรูเกลียวปล่อยยิงยึดลงไปติดกับตัวกันชนเลยนะครับ เราเลือกตำแหน่งด้านข้างให้มันได้ก่อนถ้าเราล็อกตำแหน่งด้านข้างสองข้างให้มันได้แล้วเนี่ยแล้วตำแหน่งที่เหลือเนี่ยเราค่อยมาขยับไล่หาเอานะครับ เพราะว่าถ้าเรายึดจากด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเลยเนี่ยพอไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวมันไม่ตรงนะครับ โอเคนะครับพอทำการ ยึดสกรูไปเรื่อยๆนะครับเราก็ลอกเทปกาวออกไปเรื่อยๆนะครับพยายามปรับให้ได้ตำแหน่งที่มันสวยงามที่สุดให้มันเข้ารูปมากที่สุดนะครับ อาจจะต้องปรับก้มปรับเงยอะไรเงี้ยนะฮะเราต้อง ค่อยๆยึดนะฮะ ที่ผมดึงออกนั่นก็คือเทปเป็นเทปกาว 3M นะครับ แปะไว้แล้วครับแล้วค่อยลอกออกทีหลังนะครับลอกออกเพื่อทำการแปะนั่นเองนะฮะ เทปกาวมันก็จะช่วยทำการยึดตัวสเกิร์ตเนี่ยให้แน่นกับตัวกันชนหน้าด้วยนะครับ แล้วเราก็ยิงน็อตอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับน็อตเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับทางร้านแถมอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะเกลียวปล่อยอะไรพร้อมเลยเราแค่ มาติดตั้งเองอย่างเดียวนะฮะถ้าเป็นผู้ชายพอมีฝีมือในการถอดในการติดตั้งบ้างผมเชื่อว่าทำได้นะครับผมก็ทำเองคนเดียวนะฮะผมไม่ได้เป็นช่างด้วยนะผมบอกตรงหลายๆคนถามผมเป็นช่างหรือเปล่า ผมไม่ได้เป็นช่างผมเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ แต่ว่าพวกงานช่างต่างๆเนี่ยผมก็มาอาศัยเรียนรู้เอานะครับ ก็ไม่ยากนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ประกอบกันชนเข้าไปนะครับใส่กิ๊บล็อกอะไรต่างๆให้เข้าที่จุดเดิมนะครับมันจะมีกิ๊บล็อกถาดซุ้มล้ออะไรที่อยู่ด้านล่างนะครับถาดบังใต้ห้องเครื่องเราก็ทำการใส่ให้เข้าล็อกเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากติดตั้ง ลิ้นหน้าแล้วนะครับก็จะเป็นรูปทรงลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะดู เรียกว่าโฉบเฉี่ยวนะครับดูสปอร์ตสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบบนี้นะฮะ ดูสวยขึ้นนะผมว่าผมชอบนะครับแบบว่าดูไม่เทอะทะไม่ใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ได้ดูเตี้ยมากจนเกินไปด้วยนะครับดูเป็นเนียนๆกลืนๆเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถดีนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งสเกิร์ตข้างกันบ้างนะครับสเกิร์ตข้างเนี่ยเป็นพลาสติก ABS นะฮะแล้วส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยผมจะใช้เหมือนเดิมก็คือเทปกาวแปะแล้วก็ใช้ น็อตเกลียวปล่อยที่ทางร้านแถมมาให้เนี่ยยึดเข้าไปนะครับ เราก็ทำการทาบดูนะครับ Suzuki Celerio เนี่ยความยาวของสเกิร์ตข้างตัวนี้จะยาว 174 เซนติเมตรนะครับพอดีเลยผมสั่งมานะครับทางร้านทำมาให้พอดีเป๊ะนะครับคือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ วิธีการติดตั้งผมจะใช้อะไรแม่แรงนะครับยกรถให้สูงขึ้นนิดนึงเราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าผมใช้ไขควงไฟฟ้านะครับมันจะ สอดเข้าไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับใช้แม่แรงยกขึ้นนะครับ ใช้เทปกาว 3M นะครับม้วน ผมใช้ไม่ถึง10 เมตรนะมั้งซื้อม้วน10 เมตรมานะฮะก็เหลือๆนะครับพอ แปะไปก่อนนะครับเพื่อให้มันเข้ารูปนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ สกรูเกลียวปล่อยยึดเข้าไปนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ายึดกับตัวถังรถเลยหรือเปล่านะครับไม่ผมไม่ได้ยึดกับตัวถังรถนะผมยึดกับ ตัวบริเวณด้านใต้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองก้มดูมันจะมีจุกยางพลาสติกสำหรับให้น้ำไหลออกนะครับเราจะยึดเข้ากับจุดนั้นนะครับคือถ้าเราต้องการถอดออกเนี่ยมันก็จะไม่เสียตัวรถเราก็เปลี่ยนแค่จุกยางตรงนั้นก็ได้นะครับรถคือรถจะไม่มีรอยไม่มีเสียนะครับสามารถติดตั้งได้นะครับมันจะมีจุกยางเป็นจุดๆๆอยู่นะครับมีหลายจุดให้เราสามารถยึดสกรูน็อตเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะครับ เราก็ติดตั้งเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับไม่ยากนะครับเทปกาวแปะนะครับแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปแต่ตัวนี้เราต้อง mark จุดให้พอดีนะครับหลังจากติดตั้งด้านข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test ดูก่อนนะครับลองขับดูนะฮะว่า มันติดอะไรไหมเวลาเลี้ยวแล้วมันขูดอะไรไหมนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าติดอะไรนะครับ วิ่งแล้วมีเสียงดังไหมอะไรเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ แต่เท่าที่ทดสอบดูแล้วนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับขึ้นเนินหน้าบ้านได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เตี้ยมากนะครับลูกทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูสปอร์ตสปอร์ตขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับลิ้นซิ่งนะฮะที่ร้านเขาจะเรียกว่าลิ้นซิ่งนะฮะลิ้นซิ่ง Nspeed นะครับ กับสเกิร์ตข้างนะครับก็จะทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองไปดูได้ที่เพจ Nspeed นะครับมีสำหรับรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าผม สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับแต่นี่เป็นเพจร้านนะเห็นทางร้านบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีชุดกันชนหลังนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหลังมาให้รีวิวด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะทำ มารีวิวอีกนะครับติดตั้งชุดหลังนะครับก็คือตอนนี้มีอยู่3ชิ้นแล้ว นะ ก็คือสเกิร์ตข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมีด้านหลังมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีก โอเคเดี๋ยวไปดูภาพสวยๆหลังจากการติดตั้งกันครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube คนขับ เซเลริโอ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ